แบบฝึกหัด แปดจุดสอง หน้า หกสิบเจ็ด ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนบอกชื่อวงกลม จุดศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลาง และรัศมี ข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นรูปวงกลม ซึ่งจุดศูนย์กลางนะคะ คือจุดชอ ชื่อของวงกลมนะคะ เราจะเรียกตามชื่อของจุดศูนย์กลาง ดังนั้นในข้อนี้นะคะ ชื่อวงกลมก็คือวงกลมชอ จุดศูนย์กลางก็คือจุดชอ เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ คือส่วนของเส้นตรงที่ผ่านจุดศูนย์กลาง โดยมีปลายทั้งสองข้างอยู่บนเส้นรอบวงนะคะ ซึ่งก็คือส่วนของเส้นตรงกอ และส่วนของเส้นตรงคงนะคะ ต่อไปรัศมีนะคะ รัศมีคือระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางกับจุดใดๆบนเส้นรอบวงนะคะ ซึ่งในรูปนะคะมีทั้งหมด ห้า เส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งก็คือเส้นชอ เส้นชง เส้นชก เส้นชจ และเส้นชค ต่อไปข้อที่สองค่ะ เป็นรูปวงกลมนะคะ จุดศูนย์กลางคือจุด A ดังนั้นชื่อของวงกลมก็คือวงกลม A จุดศูนย์กลางคือจุด A เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ มีเส้นเดียวซึ่งก็คือเส้น เอ็กซ์ อี ต่อไปรัศมีนะคะ มีทั้งหมด สี่ เส้น เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เส้นแรกนะคะ คือเส้น เอ เอ็กซ์ เส้นที่สอง เส้น เอ เอฟ เส้นที่สาม คือเส้น เอ อี และเส้นที่สี่ เส้น เอ ดี ต่อไปข้อที่สามนะคะ จุดศูนย์กลางคือจุดม ดังนั้นชื่อวงกลมก็คือวงกลมม จุดศูนย์กลางคือจุดม เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ มีสองเส้น คือเส้นบพ และเส้นพผ ต่อไปรัศมีมีห้าเส้นนะคะ คือเส้นมผ เส้นมพ เส้นมร เส้นมพ และเส้นมบนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ จุดศูนย์กลางคือจุด T ดังนั้นชื่อวงกลมก็คือวงกลม T จุดศูนย์กลางคือจุด T เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ มีหนึ่งเส้น คือเส้น เอ็กซ์ เอ็ม รัศมีนะคะ มีทั้งหมดห้าเส้น เส้น ที เอ็ม เส้น ที เอ็น เส้น ที อาร์ เส้น ที เอ็กซ์ และเส้น ที ดับเบิลยู